ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ มื้อนี้เบนอุดรสั่งหอยนางรมมาพี่น้อง สั่งหอยนางรมกล่องมา2กล่อง2ชุดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ กุ้งดองพี่น้อง เดี๋ยวเบนไปล้างหอยกันเนาะเดี๋ยวเรามาซิมกันว่า หอยสิสดสิแซ่บบ่ เพราะว่า เพิ่งมาใหม่ๆสดๆเบนก็บ่ทันได้รู้ว่าเป็นจั่งใดข้างในยังบ่ได้เปิดเบิ่งพี่น้องไปเดี๋ยวเบนไปล้างก่อนแล้วเรามาแซ่บๆกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องล้างเสร็จแล้วหอยก็สิขาวประมาณนี้จ้าพี่น้องโตบ่ใหญ่พอดีกินแล้วพี่น้อง นี่หอยก็สิขาวๆ ถือว่าสดนะพี่น้อง จ้าเรามาลองชิมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ไปได้หอยนางรมมาหอยนางรมไอ้น้องฝนพี่น้อง สั่งมา2กล่อง เพิ่น สั่งมา2กล่องแล้วก็มีกุ้งดองนำ เครื่องเคียงเพิ่นก็สิมีให้หมดนะพี่น้อง มีผักกระถิน มีอิหยังก็หอมทอดน้ำพริก พริกเผาสิ เป็นตาแซ่บพี่น้องหอยสดดีหลายหอยขาวพร้อมตัวน้อยแต่ว่าหันหอยขาวพี่น้องก็บ่ถึงว่ากับน้อยจนเกินไปก็พอดีกินน่ะเมื่อก่อนเป็นกินของญี่ปุ่นมันใหญ่ใหญ่จนแบบล้นปากเต็มปากเต็มคำเกินพี่น้องมื้อนี้เราก็มาอุดหนุนน้องๆเมียสิงคโปร์นำกันพี่น้อง เพิ่นก็อยู่สิงคโปร์เพิ่นก็เป็นเมียสิงคโปร์คือกันอุดหนุนกันพี่น้องอย่าไปอิจฉากันอย่าไปซังกันเพิ่นมีก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องอุดหนุนกันพี่น้อง น้ำจิ้มของเพิ่นเบนเคยกินแล้วได้แซ่บอยู่ เพิ่นก็มีน้ำจิ้มเฮ็ดเป็นขวดขายพร้อมเด้ นี่ขอเทใส่ แก้วเพิ่นก่อน น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บอยู่พี่น้องเบนเคยกินแล้วล่ะ ผู้ใดอยากอุดหนุนแกอยากกินของแซ่บก็ Facebook เพิ่นสิชื่อว่าสายฝนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องนอนเพิ่งตื่น มาเบิ่งอยู่อันโต๊ะกินข้าวก็เห็น มีของตั้ง รอแล้ว น้ำจิ้มเพิ่นก็สิให้มานำพี่น้อง อันนี้หอมเจียวเนาะ สิมา ได้มา2กล่องพี่น้องเพราะว่าเป็นสั่งมา2ชุดชุดหนึ่ง10เหรียญบ่แพงพี่น้อง พอกินหลายตีแม่ค้าแล้วค่อยกินก็ได้ <laughs> นี่ หอยเป็นก็ไปล้างสามน้ำก่อน สูบน้ำมันออกก่อนพี่น้อง มันก็สิมีน้ำจักหน่อยอันนี้สิเป็นกุ้งดอง บ่ได้ซูมให้เบิ่งคักเนาะพี่น้องเนาะกุ้งดองเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ นี่ แต่ว่าเบนสิบ่กินหลายเพราะว่าเบนตื่นมาเบนยังบ่กินข้าวเบนย้านเบนปวดท้องกินของเผ็ดนะพี่น้อง สิเอาออกมาชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งดองนี่สิขอกินจัก3ตัวก็พอละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเบนยังบ่ได้กินข้าวกินหลายบ่ได้เพราะว่าท้องก็บ่ค่อยดีปานใดแล้ว เพราะว่าเบนกินแต่ของเผ็ดแต่ของ ดองหลายนะ ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง กล่องกระปุกหนึ่ง10เหรียญเนาะ ได้เกือบ10โตมั้ง10โตอยู่ดอกเบิ่งน่าสิ10โต10โตแล้วพี่น้อง ใครอยากสั่งนำอันเพิ่นอยากอุดหนุนคนไทยนำกันเนาะคนไทยในสิงคโปร์นำกันก็ Facebook เพิ่นสิชื่อว่าอันสายฝนเด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนกันพี่น้องคนไทยนำกันฮักกัน อันนี้เอามาลอง3ตัวเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเว้าหลายพี่น้องสิรำคาญเบ้นสิว่าเป็นเว้าดูเบ้นเว้าดูอีหลีแหละแต่ตัวเบ้นเองก็เบื่อตัวเองเว้าดูอีหลี มาเด้อพี่น้องนะซิมก่อนเด้อ คำแรก แซ่บพี่น้อง น้ำซอสเพิ่นดีอีหลี บ่คาวเลยพี่น้อง แซ่บ ซิมจักตัวนะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หลายคนสั่งนำแกหลาย นี่แกสิมี พริกเผามาให้พร้อม กุ้งติดอัน เหล็กดัดฟันพี่น้อง กินอีกจักโตกันพี่น้องให้มันหมดแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บ คะแนน10ให้10เต็มคะแนนพี่น้องแซ่บบ่คาวพร้อมแหม น้ำซอสแกเฮ็ดได้แซ่บแหมพี่น้อง หอยนางรมพี่น้อง มันก็สีขาวๆ เหล็ก เสียบปากพี่น้อง เหล็กเสียบปากคักขนาด น้ำจิ้มแกเขาท่าพี่น้อง พริกเผา ใส่ มันไม่กินข้าวพี่น้อง แซ่บ ลืมเอาช้อนส้อมมา ใส่จักสองตัวพี่น้อง น้ำจิ้มของ แกนี่แซ่บพี่น้อง ผ่านแซ่บแซ่บ หอมนี่จะกรอบพี่น้อง เฮ้ยใครว่า ของเจ้าอันคนเนี่ย ของน้องแกเนี่ย สิเป็นของใหม่หมดพี่น้อง หอมนี่สิบ่มีกลิ่นหยังเลยสิกรอบเนาะ ต้องกินเย็นกับแซ่บ ว่ามันอวยเลยพี่น้อง ของมันแซ่บเขาก็บอกว่าแซ่บนะ กุ้งข่าเหล็ก แต่ก็บ่เป็นหยังก็กินคือเก่าแซ่บกินต่อ ฟันจัดกันสิละพี่น้อง กินหยังก็ลำบากอุดเอา อยากงามเนาะ หอยแครงเพิ่นหอยนางรมเพิ่นใหม่พี่น้อง เลยบ่มีกลิ่น แซ่บ สดขนาดพี่น้อง เผ็ด เผ็ดก็กินพี่น้องแซ่บ นายสิมาท้องเสียตอนหลังนะเพราะว่าหยังเพราะว่าเขาบ่กินกินของพริก มื้อไหนก็ท้องเสียเด้พี่น้อง หมดมื้อบ่กินข้าวมากินหอยนางรมท้องเสีย หมอบอกว่าให้กินถ้ากินของเผ็ดเอากินข้าวก่อน อันนี้ก็นอนบ่ตื่นข้าวบ่ทันได้กินอยากกินนี่ก่อนเลย เผ็ดพี่น้อง โอ้เผ็ดคักพี่น้อง น้ำจิ้มสะใจแห้ง ส้มโอลืมไปว่าแกะส้มโอไว้เอาส้มโอมากินแก้เผ็ดกันพี่น้อง ในช่อง ปลา โอ้ยเผ็ด มองเล็บ ขูดนี่ไหมพี่น้อง เป็นแผลแสบ เปรี้ยวกับเผ็ดผสมกัน เผ็ดพี่น้อง แต่คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บน้ำจิ้มถึงใจพี่น้อง ใครที่อยู่สิงคโปร์อยากจะกินหอยนางรมแซ่บๆถูกๆ ราคากันเองก็สั่งกับ น้องฝนได้เด้อพี่น้องเด้อ Facebook เราสิชื่อว่าสายฝนเนาะ นี่พี่น้อง น้ำจิ้มเราก็แซ่บ หอยเราก็ขาว ตัวพอดีกินนะพี่น้องบ่น้อยเกินไปดอก คันใหญ่หลายมันก็เต็มปากนะพี่น้อง ก็ฝากไว้พี่น้องใครอยากกินก็สั่งนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนส้มโอผู้ใดอยากกินก็ สั่งกับน้องแอมพี่น้อง ถึงเจ้าประจำเบนสั่งทุเรียนนำแกมากินประจำพี่น้อง แกก็สิมี ส้มโอให้ ส้มโอมาพร้อม ผู้ใดอยากกินก็สั่งเอาพี่น้อง โอ้ยเผ็ดเผ็ดจังว่าบ่ถือพี่น้อง เผ็ดทั้งแซ่บ พอจะกินอีกคำ แต่ก็เผ็ดคักพี่น้อง เผ็ด หายเผ็ดก่อนค่อยมากินต่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเฮ็ดยาวแล้วพี่น้องก็สิรำคาญก็สิเบื่อโอ๊ยมาเฮ็ดยาวใส่ก็สิว่าอีก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า